โอ้โห ต้องบอกว่านายประตูชั้นดีเลยนะครับ มีข่าวว่าแมนยูเตรียมเงิน เก้า ล้านปอนด์ครับ เตรียมจ่ายค่าฉีกสัญญาของลิวาโควิชมาเฝ้าเสาในถิ่นโอลด์แทฟฟอร์ดแล้วนะครับ อันนี้เป็นรายงานจากสปอร์ตครับ บอกว่าแมนยูนะเตรียมจ่ายค่าฉีกสัญญาเพื่อคว้าตัวโดมินิกลิวาโควิชนายประตูของดินาโมซาเกร็บนะครับ แมนยูครับมีดาวิด ดีเคอาเฝ้าเสาตลอดทศวรรษที่ผ่านมา แต่ดูเหมือนว่า ดี เค อาร์ จะไม่เหมาะสมกับแนวทางการเล่นของเอริกเทนฮากแล้ว ดี เค อาร์ เนี่ยอยู่ระหว่างการเจรจาข้อตกลงใหม่กับแมนยู โดยเชื่อว่าแมนยูจะลดค่าเหนื่อยของเขาเพื่อที่จะต่อสัญญา ขณะที่สัญญาปัจจุบันของเขาจะหมดแล้วในช่วงซัมเมอร์นี้ครับ แม้ว่า ดี เค อาร์ จะยืนยันมาตลอดว่าต้องการอยู่ที่โอลด์แทฟฟอร์ดต่อไป แต่อนาคตของเขาก็ยังไม่มีความชัดเจนขณะที่แจ็คบาเลนครับจะลาทีมหลังหมดสัญญายืมตัว ส่วนทอมฮีตันเนี่ยก็อยู่ในช่วงปลายเส้นทางอาชีพแล้ว นอกจากนี้ครับยังเชื่อว่าแมนยูต้องการขายดีนเฮนเดอร์สันในช่วงซัมเมอร์นี้ทำให้พวกเขาอาจจะต้องหานายประตูคนใหม่มาใช้งานในฤดูกาลหน้าครับ มีรายงานล่าสุดบอกว่าแมนยูพร้อมจ่ายเงิน เก้า ล้านปอนด์เพื่อฉีกสัญญาลิวาโควิชครับในช่วงซัมเมอร์นี้ ต้องบอกว่าจอมหนึบวัย ยี่สิบแปด ปีอย่างลิวาโควิชเนี่ยลงเล่นให้ซาเกร็บไปแล้ว สองร้อยแปดสิบเก้า นัด รับใช้ทีมชาติโครเอเชียไป สี่สิบสาม ครั้ง เขาเป็นตัวหลักเลยของโครเอเชีย ในศึกฟุตบอลโลก สองพันยี่สิบสอง เมื่อปลายปีที่ผ่านมาด้วยครับ ลิวาโควิชเนี่ยยังเหลือสัญญากับทางอาซาเกร็บถึงปี สองพันยี่สิบสี่ และคาดว่าเขาน่าจะย้ายไปหาความท้าทายใหม่ ก่อนฤดูกาลหน้าจะเปิดฉากขึ้นนะครับ โอ้โห ต้องมาตามครับ แมนยูเหมือนอยากจะได้นายประตูคนนี้ครับ มือดีเลยก็ว่าได้ครับ เซฟเป็นอุตลุดในช่วงฟุตบอลโลกที่ผ่านมาให้กับโครเอเชียนะ ทุกคนมีความคิดเห็นยังไงก็คอมเมนต์เข้ามาได้นะครับ ขอบคุณครับที่รับฟังนะครับผม